สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนทุกคนมาทำเมนูเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งค่ะ สูตรนี้ทำง่ายไม่ต้องแยกไข่แดงไข่ขาว หน้ากรอบๆ อร่อยมากเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกให้เราวอร์มเตาอบรอก่อนนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ แล้ววันนี้นะคะโบจะใช้ดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เนย ห้าสิบ กรัมค่ะ วันนี้โบใช้เป็นเนยจืดนะคะ จากนั้นเราหาชามใหญ่ๆ หรือว่าหม้อใหญ่ๆนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ เอาผ้าสะอาดนะคะ วางลงในชามค่ะ ชามช็อกโกแลตของเราจะได้ไม่ลื่นตอนผสมนะคะ แล้วเราก็คนเนยกับช็อกโกแลตให้ละลายดีเลยค่ะ นี่นะคะ พยายามคนให้ช็อกโกแลตละลายให้หมดนะคะ อย่าให้มีเม็ดช็อกโกแลตเหลืออยู่นะ จากนั้นหาชามผสมอีกหนึ่งใบค่ะ เราจะตอกไข่ใส่ลงไป วันนี้ใช้ไข่ไก่ทั้งหมด สาม ฟองค่ะ โบใช้ไข่ไก่เบอร์สาม เบอร์สี่นะคะ ใส่น้ำตาลลงไป หนึ่งร้อย กรัมค่ะ สามารถลดเหลือ เก้าสิบ กรัมได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยวานิลา หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ ตีจนส่วนผสมเนี่ยสีอ่อนลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นฟูดีแบบนี้เลยค่ะ เราก็ตีให้น้ำตาลละลายดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราเทส่วนผสมไข่ครึ่งหนึ่งนะคะ ลงในชามช็อกโกแลตที่เตรียมไว้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็ผสมช็อกโกแลตกับไข่ให้เข้ากันดีเลยนะคะ เวลาช็อกโกแลตเขาเย็นตัวลงเนี่ยก็จะมีความหนืดนะคะ แล้วก็จะติดก้นชามได้ค่ะ ก็ต้องพยายามปาดผสมขึ้นมาให้ดีเลยนะคะ พิมพ์รองอบวันนี้โบใช้เป็นพิมพ์หกนิ้วนะคะ ก็ถ้าเป็นพิมพ์ถอดก้นได้ก็จะดีนะ เพราะจะง่ายกว่าค่ะ วางกระดาษไขลงไปนะคะ แล้วก็เทส่วนผสมใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปเข้าเตาอบนะคะ อบไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ นี่นะคะ อบเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้เขาเย็นตัวลงนิดนึงนะ ก่อนที่เราจะเอาออกจากพิมพ์ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แต่งหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็สตรอเบอรี่หรือว่าผลไม้อื่นๆได้ตามชอบเลยนะคะ เค้กที่ได้ในวันนี้จะเป็นเค้กช็อกโกแลตหน้ากรอบนะคะ รสสัมผัสเนี่ยก็จะออกคล้ายๆบราวนี่อยู่นะคะ เข้มข้นช็อกโกแลตแล้วก็รสชาติหวานกำลังดีอร่อยมากๆเลยค่ะ เค้กช็อกโกแลตสูตรนี้นะคะ โบใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีเนยจืดไข่ไก่แล้วก็น้ำตาลนะคะ แคลอรี่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลแคลอรี่ค่ะ ถ้าเราหั่นเป็น แปด ชิ้นนะคะ ก็จะตกชิ้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณส่วนผสมที่เราใส่ด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตที่เราใช้ด้วยค่ะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ